ตอนที่ สิบเก้า เขาอัศวินศักดิ์สิทธิ์เป็นสถานที่ที่วิหารอัศวินของเราเลี้ยงสัตว์อสูรที่แข็งแกร่งเอาไว้หลากหลายชนิด มีการวางคาถาขนาดใหญ่โดยบรรพบุรุษของวิหารของเราเมื่อ สามพัน ปีก่อน ซึ่งมีประโยชน์มากต่อการเจริญเติบโตของสัตว์อสูรและลดความดุร้ายของพวกมัน ทำให้การฝึกฝนพวกมันง่ายมากขึ้น อัศวินหนุ่มสาวที่เข้าไป เพียงแค่ต้องได้รับการยอมรับจากหนึ่งในพวกมัน ก็สามารถพามันไปเป็นสัตว์พาหนะของตนได้ นี่คือหนึ่งในสวัสดิการที่ดีที่สุดของวิหารอัศวินของเรา เช่นเดียวกับวิหารนักเวท ที่แจกอุปกรณ์เวทมนต์ให้กับสมาชิกชั้นยอด พูดได้ว่า ผู้ที่อยู่ในระดับสูงสุดของวิหารอัศวิน ทุกคนล้วนเคยเข้าไปยังเขาอัศวินศักดิ์สิทธิ์มาแล้ว ดวงตาสีน้ำเงินเข้มของหลงเฮ่าเฉินสว่างขึ้นทันที แล้วถ้าสัตว์อสูรบนเขาอัศวินศักดิ์สิทธิ์ถูกฝึกจนหมดแล้วล่ะ หลี่ซินหัวเราะ ไม่มีทางเป็นแบบนั้นง่ายๆหรอก ในวิหารอัศวินของเรา มีอัศวินอายุต่ำกว่า ยี่สิบ ปีสักสิบคนต่อปีก็ถือว่าดีมากแล้ว บางครั้งมีไม่ถึงสิบคนด้วยซ้ำ นอกจากนี้ เขาอัศวินศักดิ์สิทธิ์ยังมีวงเวทอัญเชิญขนาดใหญ่ ที่สามารถเชื่อมต่อกับสถานที่พิเศษต่างๆ ซึ่งสามารถอัญเชิญสัตว์อสูรมาในช่วงเวลาที่กำหนดได้ ดังนั้นสัตว์อสูรบนเขาอัศวินศักดิ์สิทธิ์จึงไม่มีวันขาดแคลน ว่ากันว่าบนเขาอัศวินศักดิ์สิทธิ์ยังมีสัตว์อสูรระดับเก้าอยู่ด้วย ถ้าใครได้สัตว์พาหนะระดับเก้ามา นั่นจะเป็นการเปิดทางไปสู่การเป็นอัศวินระดับเจ็ดขึ้นไปได้เลย หลงเฮ่าเฉินถามว่า พี่สาว แล้วม้ายูนิคอร์นกุหลาบของพี่เป็นสัตว์อสูรระดับไหนครับ หลี่ซินกล่าวด้วยความภาคภูมิใจว่า กุหลาบของพี่ตอนนี้เป็นสัตว์อสูรระดับห้าขั้นต้น แต่ยังไม่โตเต็มที่ เมื่อมันโตเต็มที่แล้ว อย่างน้อยน่าจะถึงระดับเจ็ดขั้นต้น ซึ่งเทียบเท่ากับอัศวินระดับหก พี่สาวของเจ้าจะกลายเป็นอัศวินระดับหกในอนาคต ถ้าจะไล่ตามพี่สาว เจ้าจะต้องพยายามให้มากหน่อยนะ ได้ครับ ข้าจะพยายามขึ้นเป็นสองเท่า โดยเป้าหมายแรกของข้าคือการได้ขึ้นไปยังเขาอัศวินศักดิ์สิทธิ์ ภารกิจของเขาผ่านไปอย่างง่ายดายเมื่อมีหลี่ซิน อัศวินที่เคยขึ้นไปบนเขาอัศวินศักดิ์สิทธิ์มาแล้วคอยปกป้อง การล่าสัตว์อสูรระดับสองขั้นกลางสิบตัวจึงไม่ใช่เรื่องยาก ใช้เวลาเพียงครึ่งวัน ภารกิจของเขาก็เสร็จสิ้น เขาส่งผลึกคริสตัลสิบเม็ดให้ทางสมาคม และได้รับเงินรางวัลมา ยี่สิบห้า เหรียญทอง พร้อมกับลงทะเบียนภารกิจแรกในใบรับรองนักผจญภัยของเขา บางครั้งการพบกันของผู้คนก็เป็นโชคชะตาที่น่าอัศจรรย์ หลี่ซินชื่นชอบน้องชายคนใหม่ของเธอมากๆ เธอไม่เพียงแต่ช่วยเขาทำภารกิจ แต่ยังไปส่งเขากลับหมู่บ้านโอดิน ที่อยู่ห่างจากเมืองเฮาเย่มากกว่า หนึ่งร้อย กิโลเมตร ทั้งสองจึงต้องกล่าวลากันด้วยความอาลัย ในเวลานี้ก็เย็นมากแล้ว หลงเฮ่าเฉินมองไปยังท้องฟ้าที่ถูกย้อมด้วยแสงสีแดงของดวงอาทิตย์ที่กำลังตกดิน บนใบหน้าของเขามีรอยยิ้มที่เต็มไปด้วยความภาคภูมิใจ อาจารย์ให้เวลาข้าสองวันในการทำภารกิจนี้ให้สำเร็จ แต่ข้าทำสำเร็จภายในวันเดียว ข้ากลับไปดูท่านแม่ก่อนดีกว่า แล้วพรุ่งนี้ค่อยกลับไปที่ยอดเขาเพื่อทำให้อาจารย์ประหลาดใจ เมื่อคิดถึงเรื่องนี้ เขาก็เดินกลับบ้านอย่างร่าเริง แต่ในหัวของเขากลับเต็มไปด้วยภาพของยูนิคอร์นกุหลาบที่ล่องลอยเหมือนเมฆสีแดง หากในอนาคต ตัวเขาสามารถมีสัตว์อสูรเช่นนี้เป็นสัตว์พาหนะได้บ้างก็คงจะดีมาก หลงเฮ่าเฉินรู้ดีว่า ถ้าในตอนที่เขาต้องประลองกับพี่สาวเพื่อให้ผ่านการทดสอบ ถ้าตอนนั้นหลี่ซินเรียกยูนิคอร์นของเธอออกมา เขาอาจจะไม่สามารถรับมือได้แม้แต่การโจมตีเดียว ในใจของเขาเต็มไปด้วยความชื่นชม ไม่นานหลังจากนั้น เขาก็มองเห็นกระท่อมของตัวเอง เพื่อสร้างความประหลาดใจให้กับแม่ของเขา เขาเปิดประตูรั้วอย่างแผ่วเบา แต่เมื่อเขาก้าวเท้าเข้าไปในสนาม เขากลับต้องชะงักไปทั้งตัว ดวงตาสีน้ำเงินเข้มของเขาหม่นหมองลงทันที ร่างกายทั้งร่างสั่นเทาด้วยความตกใจ เนื่องจากความแข็งแกร่งทางจิตใจของเขาแตกต่างจากคนทั่วไป มันจึงทำให้หลงเฮ่าเฉินมีจิตใจที่มั่นคงและสงบนิ่งกว่าคนในวัยเดียวกัน แต่ในขณะนี้เขาไม่สามารถควบคุมอารมณ์ของตัวเองได้เลย ภาพที่อยู่เบื้องหน้าเป็นสิ่งที่เขาไม่เคยคาดคิดมาก่อนว่ามันจะเกิดขึ้น ไปเย่อยู่ที่ลานบ้าน แต่เธอกำลังนั่งอยู่บนตักของผู้ชายคนหนึ่ง และผู้ชายคนนั้นคือคนที่มีพื้นที่ในหัวใจของหลงเฮ่าเฉินเป็นรองจากแม่ของเขา เขาคือคนที่ใช้เวลาเพียงหนึ่งปี ทำให้หลงเฮ่าเฉินเลื่อนจากอัศวินฝึกหัดกลายมาเป็นเตรียมอัศวิน ใช่ เขาคืออาจารย์ซิงหวี ท่าน พวกท่าน หลงเฮ่าเฉินที่ยืนอยู่ตรงนั้น เขาพูดอะไรไม่ออก สมองของเขาว่างเปล่า เฉินเฉิน ไปเย่พยายามดิ้นรนเพื่อลุกขึ้นจากอ้อมกอดของซิงหวี แต่เธอกลับถูกซิงหวีกอดเอาไว้แน่นกว่าเดิม จากนั้นก็มีแสงสีขาวจางๆปรากฏขึ้น แสงนั้นทำให้ไปเย่ไม่สามารถขยับตัวหรือพูดได้ ซิงหวีลุกขึ้นยืน เขาวางไปเย่ลงข้างๆตัวเขา และมองไปที่หลงเฮ่าเฉินอย่างเย็นชา ทำไม ทำไมต้องรังแกท่านแม่ของข้า หลงเฮ่าเฉินร้องตะโกนอย่างบ้าคลั่ง หลังจากนั้นเขาก็ชักดาบเหล็กกล้าคู่หนึ่งออกมาจากหลัง ดวงตาของเขาแดงก่ำ ซิงหวีพลิกข้อมือ และไม่รู้ว่าเขาทำได้อย่างไร ในมือขวาของเขาก็มีดาบไม้ไผ่เล่มหนึ่งปรากฏขึ้น มือซ้ายไขว้อยู่ด้านหลัง ปลายดาบชี้เฉียงลงพื้น และกล่าวเสียงเบาว่า เข้ามา ความตื่นเต้นดีใจของหลงเฮ่าเฉินก่อนหน้านี้ ตอนนี้มันหายไปหมดสิ้น ในใจของเขามีแต่ความสิ้นหวัง ความเจ็บปวด ความโกรธแค้น และอารมณ์ด้านลบต่างๆกำลังพุ่งขึ้นอย่างบ้าคลั่ง หลงเฮ่าเฉินร้องเสียงดังและพุ่งเข้าหาซิงหวี ในครั้งนี้เขาไม่ได้ใช้ทักษะใดๆเลย ดาบคู่ถูกยกขึ้นพร้อมกัน เขาทุ่มแรงทั้งหมดโจมตีไปที่ซิงหวี เขาไม่เคยรู้เลยว่าพลังของซิงหวีนั้นอยู่ที่ระดับไหน สิ่งเดียวที่เขามั่นใจคือ เขาไม่มีทางสู้อาจารย์ของเขาได้ แต่เมื่ออาจารย์ได้รังแกแม่ของเขา คนสองคนที่เขารักที่สุดในหัวใจ กลับมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้น ตอนนี้เขาไม่มีเหตุผลใดๆหลงเหลืออยู่ในตัวอีกแล้ว ด้วยการสะบัดเพียงเล็กน้อยจากดาบไม้ไผ่ในมือของซิงหวี หลงเฮ่าเฉินเหมือนชนกับภูเขาลูกใหญ่ ทั้งตัวของเขาลอยกลับไปตกอยู่ที่ลานบ้าน นี่คือวิธีที่ข้าสอนเจ้าอย่างนั้นหรือ ไม่ว่าเจ้าจะต้องเผชิญหน้ากับศัตรูแบบไหน หรือแม้แต่กระทั่งเผชิญหน้ากับ เฮ้ย ข้าก็ต้องใจเย็นด้วยเหมือนกัน ซิงหวีพึมพำเบาๆกับตัวเอง แต่ในตอนนี้หลงเฮ่าเฉินไม่ได้ฟังคำสอนของเขาแต่อย่างใด ร่างกายที่กลิ้งไปกับพื้นลุกขึ้นมาอีกครั้ง เวลานี้หัวใจของเขามีแต่ความโกรธแค้นเหมือนถูกหักหลัง เลือดในร่างกายทั้งหมดเหมือนกำลังลุกไหม้ โดยไม่ลังเล เขาพุ่งโจมตีซิงหวีอีกครั้ง คมดาบขาวพิสุทธิ์ประสานเข้ากับการพุ่งเข้าโจมตีของทักษะแทงทะลุ ตอนนี้เขาใช้การโจมตีที่แข็งแกร่งที่สุดของตัวเอง แต่มันก็ไม่มีประโยชน์ ซิงหวีใช้พลังวิญญาณในระดับเดียวกันกับหลงเฮ่าเฉิน ในมือของเขามีเพียงดาบไม้ไผ่หนึ่งเล่ม แต่ดาบไม้ไผ่เล่มบางนี้ กลับสามารถแทงเข้าจุดที่อ่อนแอที่สุดของดาบเหล็กกล้าทั้งสองเล่มของหลงเฮ่าเฉินได้อย่างง่ายดาย ดาบไม้ไผ่ปะทะกับดาบเหล็กกล้า แรงกระแทกทำให้หลงเฮ่าเฉินรู้สึกเจ็บปวด ดาบเหล็กของหลงเฮ่าเฉินกระเด็นหลุดออกจากมือ เขาส่งเสียงร้องอยู่สองครั้ง หลงเฮ่าเฉินสูญเสียการทรงตัว เขาก้าวถอยหลังไปและล้มลงกับพื้น แต่เขาจะไม่ยอมแพ้ ความเจ็บปวดกลายเป็นความมุ่งมั่น แม้จะไม่มีอาวุธอยู่ในมือ หลงเฮ่าเฉินก็พุ่งเข้าใส่ซิงหวีเหมือนเสือที่บ้าคลั่งอีกครั้ง คิ้วของซิงหวีขมวดเข้าหากัน ปลายดาบไม้ไผ่ชี้ไปข้างหน้า แทงตรงไปยังหน้าอกของหลงเฮ่าเฉิน แต่หลงเฮ่าเฉินไม่แม้แต่จะหลบ เขากลับพุ่งเข้าชนกับคมดาบตรงๆ ซิงหวีตกใจ แม้จะเป็นเพียงดาบไม้ไผ่ แต่ก็มีความแหลมคม หลงเฮ่าเฉินที่ไม่มีอุปกรณ์ป้องกันและพุ่งเข้ามาเต็มแรง ถึงไม่ตายก็ต้องบาดเจ็บสาหัส เขาดึงดาบไม้ไผ่กลับโดยไม่รู้ตัว และปล่อยให้หลงเฮ่าเฉินพุ่งชนเข้าที่ตัวเขา โดยไม่ลังเล หลงเฮ่าเฉินกัดแขนของซิงหวีอย่างแรง ด้วยพลังของซิงหวี การสลัดหลงเฮ่าเฉินออกไปเป็นเรื่องที่ง่ายมาก แต่เขาไม่ทำเช่นนั้น เขาปล่อยให้ฟันของหลงเฮ่าเฉินกัดเข้าที่แขนของเขา เขาเพียงแค่ขมวดคิ้วเล็กน้อยเท่านั้น